ให้เย็นเหมือนฟัก ให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
ขอน้องกูไปแล้ว อย่าเอามาคืนแล้วกัน
ผมจะรัก จะยกย่องให้เกียรติหยาด จนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกันครับ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะ ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้ว
เรื่องมันก็ผ่านไปสามปีแล้ว
ลูกพุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้าน คอยจับจ้องพวกเราอยู่
พี่ยักษ์สัญญากับยี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ พี่สัญญา
ช่วยกูด้วย
อย่าไปสนใจมัน
เฮ้ย เฮ้ย คนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องมึงถูกผีห่านั่นแดกกระจอกชิบหาย
น้องสาวกูเพื่อนเล่นมึงอะ
คิดว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ยยักษ์
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องมันทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะ
แม่ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่างอะ
พี่
พี่น่าก็มาเลยกู
ตายหากันทุกคน
ไอ้สักมันเลื้อยงูไปแล้ว
แม่
ยี่อยู่ไหนลูก
แม่
อีผีเหี้ย มึงเอาลูกกูคืนมา
แม่ ช่วยยี่ด้วย
ยี่
เจ๊
แย้ม แย้มทรมานเหลือเกินให้ช่วยแย้มด้วยนะ
เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
แย้มอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แย้มนะ